วันนี้เก่งมากขอบคุณค่ะ ทุกคนเก่งหมดเลย ที่จริงก็รู้สึกว่า เออมาไกล มากๆ จากตอนแรกที่รู้สึกว่า จะรอดไหมแบบแค่รอบแบบเขาเรียกว่า รอบที่แข่งกันเองภายในอะของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อะก็ไม่แน่ใจแล้วว่าจะได้ไหม แต่แบบจนมาถึงรอบ เพลย์ออฟ แล้วจนถึงแบบ แข่งที่แข่งเอาที่หนึ่งกันอะ ก็ถือว่ารู้สึกว่า เออเรามาไกลมาก ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ถึงจะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่ารู้สึกว่า เราได้ลองอะไรที่แบบโคตรใหม่ แล้วก็ได้เปิดเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดตัวเองไปสู่อีกด้านหนึ่ง <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะมาแบบแข่งเกมจริงจังอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ที่จริงแล้ว เพราะว่า ก็เล่นเกมหน่อยนึง นิดนึง แต่ว่าไม่เคยเล่นจริงจังอะไรขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเล่นเก่งอะไรขนาดนั้น ต้องบอกว่าเพื่อนๆทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ในทีมด้วย ก็เลยทำให้ ทุกคนได้เข้าแบบมาถึง ถึงรอบแบบ เพลย์ออฟ แข่งชิงกัน นั่นเอง ว้าว สุดยอดมาก แต่ว่าก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างเข้มข้นและจริงจังมากๆนะคะ <laughs> แต่ว่าเออก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ต้องพยายามแบบสงบจิตสงบใจให้ได้ ไม่งั้นก็คืออาจจะแพนิคแล้วก็สติแตกไปเลย <laughs> จะไม่ชนะแต่ก็ชนะใจแฟนคลับได้ ขอบคุณค่ะ